สวัสดีคนมาทุกคนเลยนะครับ อยู่กับ locknas นะครับ Ringing in my ear นี่อยู่ใน map InSOnI นะครับ มันคือ map จำลองการเป็นคนบ้า ไม่ เลือด เลือด ผมเล่น map นี้ตอนตีสองสี่หกนะครับ นี่คือเขาลองหัวเราะกันอยู่เหรอ ไม่เอีย อะไรเด้งขึ้นมาเนี่ย คือเกมนี้มันส่งผลยันเกมยันชีวิตจริงหมดเลยแหละ My mom here to hit me แม่จะมาตีฉันแล้ว โอ้ไม่นะ เฮ้ย โอ้รอยเลือด เฮ้ย รอยเลือดทำไมอ่ะ รอยเลือดที่กำแพง แต่ตรงนี้มันสีแดงสดกว่าที่อื่นป่ะ อ้าวเลือดหายไปแล้ว ฉันกลายเป็นเช็ค โอ้ไม่นะ ทำอะไรดีฮะ ฉันชอบเช็ค เช็ค ตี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  นั่นหมายความว่าฉันไม่มี พวกเราไม่มีบ้าน พวกเราหลงทาง ฉันคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ถ้าเกิดพวกเราไปเคาะประตูอะ อืม ใช่แล้วล่ะ มันคือชีวิต เราใช้ พวกเรามาอยู่ พวกนายมาอยู่ที่นี่เพื่ออะไรกัน เลือดมาได้ไง เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มันอะไร มันเกิดอะไรขึ้น จอฉัน ไม่ จริงๆผมว่าเกมนี้สนุกมากนะครับ หูชัน อ่า เออ ฉันคิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมสยองขวัญนะ เลิกเคาะได้แล้ว เลิกเคาะแล้ว ถ้าเกิดเคาะ <laughs> หัวฉัน อยู่พัง เอ้า ฮ่าฮ่า ฉันเห็นนายสั่น ตอนนี้ฉันคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นถ้าเกิดเราเคาะประตูอะนะ อ๋อ นี่มันแบบ Make a friend นี่มา หาเพื่อนไปด้วยกัน ถ้านายอยากจะอยากชนะแล้วก็อย่าเคาะ โอ้พิมพ์ X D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  คนชื่อ A ซัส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 สิบเฮ้ย คนนี้มีเลือดที่ที่ตัว เฮ้ย อ่า เสียงโคตรบีบหู เป็นไงล่ะครับ คุณเห็นประโยชน์ของยาบ้าหรือยัง ว่าถ้าเกิดคุณกินยาบ้าไปมันจะทำยังไง สิ่งใดจะเกิดขึ้นเมื่อคุณกินยาบ้า มันจะเกิดเรื่องดีๆขนาดไหนขึ้นมา ยาบ้า ยาบ้า ยานรก ยาบ้า ยาบ้า ยาสกปรก ยาบ้า ยาบ้า ยาของไทย ยาบ้า ยาบ้า ทำไมทำลายไม่หมด อาจจะไม่มีทางชนะ <laughs> เกมดีนี่ว่า อี อีลูกลูก เกมดีนี่ครับ เอา เอา อ้าไม่นะเช็คเล่นจะบ้าแล้วไม่ ไม่เชื่อเองก็บ้าอยู่แล้วเหรอ ที่นี่รวมกันบ้านะเว้ย ดูโอดูบาบูบูบา พวกเราจะชนะถ้าเกิดเรารอ อย่ามาเคาะประตู เข้าใจ เข้าใจ อย่ามาเคาะประตู ได้โปรด พระเจ้า ตอนนี้รู้สึกเหมือนคนทุกคนมันจะเริ่มบ้ากันหมดแล้วนะ คือเขาเริ่มคิดกันแล้วว่าเคาะประตูมัน คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเคาะประตูเกี่ยวอะไร แต่ว่าเหมือนเขาจะเริ่มคิดกันไปเองหรือเปล่า เฮ้ย ฉันอยากจะกินสายนั่นจริงๆ ฉันมาเล่นเกมนี้ทำไม อืม นั่นสิ เต้มานี่หว่า ไอ้นี่คือเต้นะครับ อันนี้คือเต้ ไอ้เกียนนะครับ spoil Endgame โดยการพูดว่าแบทแมนตาย แบทแมน Endgame ไม่ได้อยู่ในมาเวล ไอ้บ้า เอ้า โอ้ ตีสามสามนาทีแล้วแต่ผมยังไม่ชนะเกมนี้ ตีตีสามสามนาทีหรือว่าสามศูนย์สามชิเวลมา เฮ้ยดูเสียหัวเขามีมีนูบเต็มหมดเลย โคตรเท่ เครซี่ บ้าไปแล้ว เครซี่บ้า พวกนายอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  บ้าบ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เฮ้ยบ้า บ้านะ นี่มันคือเรื่องจริง ไม่อยู่แล้ว ฉันจะหนี หนี ผมจะหนีจากที่นี่ ผมไม่อยู่แล้วทุกคนมันบ้า ที่นี่ทุกคนมันบ้า ผมก็บ้า บีดอ ไปไป พวกเราจะรอดพวกเราจะรอดแล้ว ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ผมต้องรอดให้ได้ ต้องรอด ต้องรอดให้ได้ เออ นี่ไง เรากำลังจะรอด ที่มันคือข้างนอก We escape โอ้พระเจ้านี่มันแปลกมาก I love music ใช่ละพวกเราหนีมาได้ และแล้วคนบ้าทั้งหมด หกคนก็ได้หนีออกจากโรงพยาบาลบ้า และกำลังจะเดินทางเพื่อไปก่ออาชญากรรมครั้งใหม่ และนี่ก็คือ ทางออก มันคือจุดจบ ดีมาก สไป nice มีแค่นี้เหรอ Only nice แล้วไหนละ well play อะ เอา โดนเตะ ใบใจครับ